ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ มื้อนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือมีคนนำไม้เท้ากายสิทธิ์ส่งมาให้ปู่เนาะครับ ส่งมาให้แม่ครูหอมหวน แล้วก็ปู่เพิ่นก็ได้ทักเนาะครับเนาะว่า ไม้เท้าอันนี้เป็นไม้เท้าของปู่ชีปะขาว จำได้บ่พี่น้อง ตะกี้ปู่ชีปะขาวเพิ่นบ่เอาเนาะ ที่แม่สมพรมันเอามาก็คือเอามาให้ปู่ภูมิ มาให้ปู่วัดป่าโนนจำปาจังซี่เนาะครับเนาะ ที่สนั่นเมืองงวด 17 เนี่ยเนาะ เพิ่นเอามาสี่ไม้ แต่ว่าปู่บอกว่าเอามาเจ็ดไม้ ค้ำไม้เท้าค้ำอยู่ข้างหน้าเนาะครับเนาะ ก็ถืกมีโชคมีลาภ 17 กันทั่วหน้าเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้อย่าพลาดเด็ดขาดครับผม ไม้เท้าอันนี้เป็นของปู่ชีปะขาวเนาะครับเนาะ ตามที่ปู่เพิ่นว่า ปู่ตาเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เอาสิสนั่นเมืองคือเก่าบ่พี่น้อง เป็นตัวใดอย่าพลาดเด็ดขาดครับ สำหรับคลิปนี้เบิ่งให้คักๆนะครับเด้อ ฟังให้ดีๆ วิเคราะห์ไปนำกัน เป็นแนวทางครับผมเนาะ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะครับเนาะ แอดมินก็หาข่าวสารฝากพ่อแม่พี่น้อง บ่แน่คลิปนี้อาจสิสนั่นเมืองคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะ ภะคะถะ มหาจาระ อุอัง เอหิ ภิกขุทัง นัง นิ ทิตัง ปะติกัปปะทะโร นะโม ธัญญะ โปติ โหมะ ปะภะวะ ระเรยะ โปริยันโต นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะ ภะคะถะ มหาจาระ อุอัง เอหิ ภิกขุทัง นัง นิ ทิตัง ปะติกัปปะทะโร นะโม ธัญญะ โปติ โหมะ ปะภะวะ ระเรยะ โปริยันโต นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะ ภะคะถะ มหาจาระ อุอัง เอหิ ภิกขุทัง นัง นิ ทิตัง ปะติกัปปะทะโร นะโม ธัญญะ โปติ โหมะ ปะภะวะ ระเรยะ โปริยันโต เอาน้ำมันไปกินให้เครื่องให้เท้าแล้ววันนี้นะ ให้เกิดอภินิหารเกิดขึ้น เอา เอาไป เอา จับเอา
ตั้งนะโมสาธุ
เอา อธิษฐานเอา ลูกเต้าหาวัน อันไปเยอะก็ให้เครื่องให้เท้าเนาะ ลูกหลานก็ได้ว่าขอขมาลาโทษได้ เออ ลูกหลานเกิดมาไงต้องมาหงจัก เอา อันเช่าให้เออ เป่าให้ เอา ได้แล้ว ได้แล้ว ว่าไปหยัง ว่าไปหยัง เป็นยาอธิษฐานจิตจะอยู่เด้อ กับเครื่องกับเท้า ว่าไปหยัง เอา เอาแล้วแล้ววันแล้ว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 ลูกแล้วเอาไปหยังเนาะ อันนี้เขาเอามาถวายมันว่าอีนั่งนางเนาะ
อ้าวปู่
เอ้า เขาเอามาถวาย เออ ว่าเป็นหยัง ว่าเป็นหยัง
ว่ามันงูแม่ปู่
มันว่าไงงูเลย
เห็นนั่น
หัวพญานาคมีมนต์ขลัง อีนั่งนาคเนาะ
เอาไว้จังได๋คะปู่
เอามานี่ เอามาให้พ่อดูสิ เออ
มันมี
เขาเอามาท่องมา
วาสนา
มันมีตัวดีบ่ล่ะปู่
ดูดีๆ มีรางวัล เอามาให้ มาให้ เอามาให้ มีความขลัง เออ เขาอยู่ว่า เออ
โอ้
มาคักมาไหน มาคักมา ขององค์ปู่ชีปะขาว
โอ้ อันนี้ของปู่
ขององค์ปู่ชีปะขาว
โอ้ ครับ ตะกี้เพิ่นมาเพิ่นบ่อันนั้นเนาะ
แม่น บาดนี้มันขององค์ปู่
โอ้ ครับผม ของเพิ่นมาฮอดแล้วบาดนี้
เขาสั่งรอสรุปของไผของมันแล้ว เรายังไม่ถึงเวลาก็ไม่บอก
ครับผม
เพราะว่าของปู่ตาได้ ปู่ตาถือว่าไป
<laughs>
อันนี้ขององค์ปู่ชีปะขาว
ครับผม
เรื่องเป็นวาระไม่ พระยันต์อนันตนาคราช สุโขทนาคราช
ครับผม
โอ้ ดี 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 เป็นว่าดี ดี ดีคือกัน เวลาไปเปิดก็ถืออันนี้ไปนั่นแล้ว
โอ้ คืออาวุธคู่กาย
เออ นั่นล่ะ
ไปนำเพิ่นตลอดนะครับ
อนันตนาคราช เอาอนันตนาคราช เพิ่นสิไปเฮ็ดให้เบิ่งว่า ทำงาน ทำงาน ทำงาน
อย่าง
สวยงาม อย่างสวยงาม มาดีคักแท้ว่า เพิ่นถืกใจ ถืกใจแล้วเด้อ
โอ้ มาแข่งแล้วแม่นบ่ครับ
ถืกใจแล้วว่าซั่น ถืกใจเพิ่นว่าเด้อ ของไทยนี่ว่าซั่น แกะสลักอย่างดี แกะสลักอย่างดี โอ้โห หมุน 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 ได้จักรอบ ได้จักรอบ พอได้จักรอบ ได้จักรอบ พระยันต์ ป้องได้เข้าไป ได้จักรอบ ได้จักรอบ พญานาคต้องมีเจ็ด
ครับผม
พญานาคต้องมีเจ็ด เพิ่นบอกว่ามีเจ็ดก็ถูกต้อง
โอ้ มีเจ็ดแท้แน่นอนนะครับเนาะ
พญานาคมีกี่ไม้
โอ้ หนึ่งไม้ครับปู่
เออ ถูกต้อง นั่นน่ะ ตามแล้วลูกเรา
ค้ำไว้ข้างหน้าคือเก่านี่บ่ปู่
ข้ามไว้ข้างหน้า ไม้ข้างเท้าก็เอาไว้ข้างหลัง พญานาคต้องอยู่ข้างหลัง เกศต้องอยู่ข้างหลัง เห็นว่าเกศอยู่ข้างหลัง
ครับผม
เกศอยู่ข้างหลังเรา ไม้ไว้ข้างหน้าคือเก่า ถูกต้องแล้วว่าถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว
โอ้ แม่นคักแล้วเนาะปู่เนาะ
ถูกต้องแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไม้เท้ากายสิทธิ์ ไม้เท้ากายสิทธิ์ ไม้เท้าพญานาค เดี๋ยวปู่ชีปะขาวเขาจะถือไปนะ
ครับผม
มื้อนั้นน่ะ มื้อฉลองปู่อนันตนาคราช สุโกธนาคราช องค์พญานาคใหญ่ องค์พญานาคใหญ่เจ็ดเศียร เอา เดี๋ยวเลยวิ่ง งามหลาย งามหลาย เพิ่นว่างามหลาย ถูกต้อง ถูกต้อง ว่างไว้เขาว่ามันงูนะ
<laughs> ว่ามันงูเหรอปู่
ว่างไว้ว่ามันงูนะ
ว่ามันนอนคือเรืออยู่เว้ย
คนละงอ ยาวหลายสาย ปาที่เขาผู้ใดขึ้นมาเติมหมด
โอ้ย
ผู้ใดขึ้นมาเติมหมด โปรดสังเกต โปรดสังเกตว่ามีเกล็ดไหม
ครับผม
พอบ่ายว่ามีเกล็ดแล้วลูกเนาะ มีเกล็ด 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 พญานาคมีเกล็ด มาพอดีเลย
มาพอดี
เอาไว้มาพอดีเลย เพิ่นว่าเอามาพอดี พอดี พอดี พอดีนะ
อยู่คือเก่าบ่ล่ะปู่
มันก็อยู่คือเก่าอันนะ ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลง ปู่ชีปะขาวเพิ่นสิถือไปได้หมด เพิ่นสิถือไปหาพญานาค ถามว่าเพิ่นย่างไปบ่ได้ย่างเลย เพิ่นขึ้นรถแดงไป
โอ้ ขึ้นรถ
ขึ้นรถคันแดงกัน ถือไม้เท้าขึ้นไปนะ
ครับผม
ถือไม้เท้าขึ้นไป นั่งเธอเลย เธอเลย เธอเลยไปเด้ บารมีเพิ่นเด้ เออ ถือขึ้นไป นั่งแบบนั้น ถือขึ้นไปจอด เอี้ย นางลงไปเลย ถือไม้ค้านเท้าท้องไปนะ ยืนเท่าเรา คารวะ คารวะ ของพญานาคในก็อยู่เล่า
ครับผม
เอ้า คักแน่บ่ อีนางนางว่างามบ่ งามบ่ งามคักนะ ได้เบิ่งได้แยงมาสีงามคักงาม
ครับผม
สะออนเนาะ ไปตาสะออนเนาะ
สิอยู่ขึ้นไม้กันเฒ่างวดก่อนบ่ปู่
สิอยู่เขาคือของปู่โฉมบ่
ครับผม
คือกันบ่โง่ กันคือกัน คือกันกับปูโฉม
โอ้ ไม้เท้าอันของปู่ชีปะขาวก็ได้
ถึงเวลาต้องมาเอง ถึงเวลาเขาเอามาส่งเอง
ครับผม
พญานาคเจ็ดเศียรถือไม้ค้างเท้าไว้ข้างนะ
อืม
ไม่ก็เท้าไว้ข้างหน้า
ครับผม
งวดอีนางสมพรเอามาให้มันครบเจ็ดไม้เด้อ คันบ่ครบบ่ได้
ครับ
อันนี้เอามาไม้เดียวกับพ่อ เพราะว่ามีพญานาคอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว เข้าใจไหม
ครับผม
มีเกล็ดพญานาค อันนั้นมันบ่มีเกล็ดพญานาค ก็เลยบอกว่าเอามาเจ็ดไม้ งั้นเนาะ
ครับผม
อันนี้เอามาแค่ไม้เดียว เพราะว่ามันมีเกล็ดข้างหลังอยู่แล้ว
โอ้ มีเกล็ดอยู่แล้ว
อยู่นำกัน
ครับผม
อยู่หม่องเดียวกัน นี่คือคำตอบสุดท้าย
อืม
ของแท้ได้อีกมากมากเนาะ เห็นบ่ถึงเวลาก็เอามา เพราะว่าต้องรอเวลา ต้องรอเวลา คักใน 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 ไม้เท้ากายจะถึง มีอิทธิฤทธิ์และมีฤทธิ์เดช พยันตะอนันต์นาคราชใหญ่ สุโกธนาคราช ของแท้มันไม่แห่มาแก่
อืม
ว่าไม่แห่มาแก่ นี่แต่ของแท้ อ๋อ ดี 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 ผู้เอามาให้กับคำคำคุ้นคุ้น จะเริ่ม จะเริ่ม กิจการงานให้รุ่งเรือง มั่งคงระเบิดต่อ มาดีแท้
ให้โชคเพิ่นไปละปู่
ก็กำลังจะให้นี่แหละ
ปู่เพิ่นเอามาถวาย
เออ เขาเอามาถวายพอ
ครับผม
ถวายปู่ชีปะขาวว่าสิถืกใจบ่ ว่าซั่น มันก็ถึงเวลาแล้วเนาะ
ครับผม
มันก็สิได้มาละ ไม้เท้ากายสิทธิ์ เอาชีปะขาว ต้องมีเกล็ด
ครับผม
พญานาคต้องมีเกล็ด ถามว่าปู่ชีปะขาวเอาจังไง เอาไม้เดียว
ไม้เดียวพอ
เอาไม้เดียวก็พอ อิทธิฤทธิ์มีเยอะแยะ อยู่ในวัด อิทธิฤทธิ์มีเยอะแยะ แล้วก็ผีเป็นผีตาย ผีเป็นผีตาย พญานาคต้องมีเกล็ด เขาอีนางสมพรต้องเอามาเกล็ดไม้ อันนี้เอามาไม้เดียวก็มีเกล็ดเหมือนเดิม
ครับผม สนั่นเมืองคือเก่าเนาะปู่
ไม้เท้ากายสิทธิ์สนั่นเมือง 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 เฮี้ยงฮุงผ่อง
อืม
ไม่เฮี้ยงไม่ฮุงผ่องแล้วก็ต้องฮุงเฮี้ยงเวียงเวียง
ครับผม
อ๋อ แล้วเนาะ คือเก่า
อันนี้ก็คือเก่า
คือเก่าไม่เปลี่ยนแปลง เป็นหยังคือโอละนอดูแท้ เพราะป่าเจ้าของเสียงดีแท้ พออยากว่าเนาะ พ่อกะโอละนอเห็นอยู่จังซี่นะ อ๋อ แล้วเนาะ เก่า มันก็ลงงามเนาะ มันลงงามดิ
โอ้ มันลง
เอ้า มันลงงาม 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 พญานาคเจ็ดเศียร พญานาคเจ็ดเศียรก็ดีใจได้ ไม้กันทามาแล้ว คือบุญบารมีปู่ชีปะขาว ถือไม้เท้าไม้เดียวก็พอ อิทธิฤทธิ์มีมากมายนะลูกเด้อ ผู้ใดขึ้นมาตื่นเหรอที่ อีนางนาคใจขึ้นมา ตกใจ อีนางนาคว่า มันอีหยังมาว่างเด้อ
อืม
พ่อก็ว่าสิเฮ็ดเซอร์ไพรส์คือกัน
อืม
แล้วว่าท่านเซอร์ไพรส์
เออ
หมู่จักก่อน พ่อก็เสียว่าเสียเอาว่างไว้ประตู ว่าเสียว่างไปประตู อีนางนาคมายังไงเปิดประตู ตาเอ๋ตาเอ๋ ตื่นพญานาค
เออ โอ้ย ก็ตื่นละปู่เอ้ย
เซอร์ไพรส์จากพ่อ ตื่นถัดตัวมันยังถือว่าตื่นว่างงงๆ อยู่เนาะ เอานอนขัดไว้ ขัดประตูไว้ เปิดประตูออกมา ว้าย ตายแล้วอีพ่อ ซอยเลย ปาดที่เข้าไป จานคนหัวใจวาย อีนางนาคน้อยน่ะล่ะสิไปก่อนเมา ตื่นหลาย ตื่นหลาย ว่าซั่นอีพ่อ บ่มีหยังดอก มีแต่โชค มีแต่หมาน มีแต่ร่ำ มีแต่รวย ไปถูกหวยทุกคน ไปถูกหวยทุกคนแล้วลูกเนาะ บ่ายไปได้ก็ไม่เก็บ ไม่เก็บ พญานาคก็ไม่เก็บ ถึงเวลาจะปรากฏตัวแล้ว เอา ไม่โชคไม่ลาภ ไม่โชคไม่หมานแล้วลูกเด้อ
ครับผม
เอา ห่างๆ ไม่ดีได้ เอามาถวายก็ได้ ให้เจริญรุ่งเรือง ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ ห่างไม่ดีก็เอา เอา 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 จังท่านมาลูก จังท่านมาลูก